แม่เป็นอะไรอะ
สแน็คแจ็คอร่อย กรอบมัน สแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
พี่วินทำอะไรแม่รถนะพี่วินทำอะไรแม่รถอะ
อะไรอีกอะหรือว่าเซ็นใบรับรองบุตรเรียบร้อยแล้วฮะ
พี่วินเอาแม่รถไปไว้ไหน
แล้วรถคิดจะทำอะไร
รถทำอะไร
จะกล้าขึ้นเสียงกับพี่เหรอมานี่
พี่วิน พี่วิน พี่วินบอกมาก่อนว่า พี่วินเอาแม่รถไปไว้ไหนอะ
เมื่อเช้าเรามาทำอะไร แล้วคิดจะทำอะไร นึกว่าพี่ไม่รู้เหรอ
รถไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ไม่ทำ เพราะทำไม่ได้มากกว่า
พี่วินเอาแม่รถไปไว้ไหน
พี่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าคิดหักหลังพี่
พี่วินเอาแม่รถไปไว้ไหน พี่วินเอาแม่รถไปไว้ไหน พี่วินทำอะไรแม่รถนะพี่วินบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าพี่วินทำอะไรแม่รถนะพี่วินบอกมารถบอกว่าให้บอกว่าไงว่าพี่วินเอาแม่รถไปไว้ไหนอะ
ดูซะ
แม่เป็นอะไรอะพี่วินทำอะไรแม่รถนะพี่วินทำอะไรแม่รถอะบอกรถมาเดี๋ยวนี้ว่าพี่วินเอาแม่รถไปไว้ไหนอะถ้าพี่วินไม่บอกนะแล้วแม่รถเป็นอะไรไปรถจะเอาพี่วินเข้าคุกให้ได้เลยก็จะบอกตำรวจให้หมดเลยว่าพี่วินอะบอกให้รถปลอมตัวเป็นคุณหมดนะบอกมาว่าพี่วินเอาแม่รถไปไว้ไหน บอกมาบอกมาว่าเอาแม่รถไปไว้ไหน บอกมาบอกมา
นี่ ได้แล้ว พี่ไม่โง่ทำให้แม่รถตายหรอก เพราะพี่ก็ยังต้องใช้รถอยู่
ทำไมพี่เลวได้ขนาดเนี้ยรถนึกไม่ถึงเลยอะ
นี่ ไม่ต้องกลัวนะรถ คราวเนี้ยพี่แค่ให้เมย์พาแม่รถไปนวดอะแต่คราวหน้าจะพาไปไหนเนี่ย อยู่ที่รถนะ